มาค่ะ มาค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่ง มื้อนี้ไปได้หอยนะคะ เป็นหอยแช่แข็ง เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์บ่ เออ เห็นมันเขียนไว้ มาค่ะ มาค่ะ ใส่ตะเกียบคือเก่าเด้อ ลืมหุงข้าวเหนียว ได้ผักชีอ่ะ แซ่บ ข้าวเช้าตอนบ่าย 3 เด้อนี่มื้อนี้ ไปเฮ็ดธุระมาก็เลยแบบ เมื่อยๆ แดดเปรี้ยงๆ ซี้แหม บ่อยากกินข้าวนอกบ้านเด้อ อยากกลับมากินตำบักหุ่ง โอ้ แซ่บมาก ใส่กะปิหน่อยหนึ่งในตำส้มมื้อนี้ เพิ่งอาบน้ำแล้ว ผมสีโดสีแดง แซ่บ หน่วยน้อยได้หักเนื้อแบบแน่น หน่วยน้อยๆ แต่เนื้อแน่น ไปรีเซ็ตเครื่องไอโฟนใหม่แล้วอะ อัดวิดีโอออกมา กล้องบ่สวยเลย แล้วไอโฟนอย่างหนึ่งเด้อ ถ่ายรูปหน้าเบี้ยว ถ่ายวิดีโอหน้าก็เบี้ยว อยากได้ข้าวเหนียว มื้อนี้ตำส้มเหมาะกับจ้ำข้าวเหนียวแฮง ต้วยข้าวเหนียวกับตำบักหุ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ